สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับผมวันที่อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้จะมา แกะกล่องรีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับเมื่อวานนี้แกะไปหนึ่งตัวนะครับส่งไปที่จันทบุรีนะครับตัวนี้จะ คีย์บอร์ดอิเล็กโทนนะครับ Yamaha PSR-E สี่เจ็ดสาม นะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่ พันตำรวจโทนะครับนัทนะครับพันตำรวจโทนัทนะครับผมเพิ่นอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับผมอยู่ที่อำเภอพบพระ จังหวัดตากนะครับพร้อมขาตั้งนะครับตัวนี้พร้อมแฟลชไดรฟ์หนังสือโน้ตนะครับเบอร์โทรครูเที่ยงศูนย์แปดหนึ่งห้าเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าด้วยครับเด้อ นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม ถ้าขาตั้งก็เพิ่มเข้าไปนะครับโทรมาพูดคุยกันได้ครับผมถ้าใครสนใจนะครับเป็นสินค้า ใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ มาทดสอบกันดูครับผม พร้อมขาตั้งนะครับ สำหรับท่านที่สนใจมือสองนะครับก็ติดตามได้ทาง เพจนะครับทางเพจทาง YouTube ครูเที่ยงได้เลยนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเพราะว่ามือสองนี้เข้ามา ไม่สามารถกำหนดได้เนาะว่ารุ่นไหนจะเข้ามานะครับผม แต่ถ้าเป็นมือหนึ่งแบบนี้นะครับท่านสามารถ อันนี้ได้เลยนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับผม ทุกเครื่องนะครับขอให้เก็บกล่องไว้เด้อนะครับเที่ยงแนะนำคือให้เก็บกล่องไว้นะครับ stand โน้ตครับ อันนี้คือ stand วางโน้ตของใหม่นะครับยังไม่มีการแกะใช้ อะแดปเตอร์นะครับ พี เอ หนึ่งห้าศูนย์ ที นะครับผมของ Yamaha นะครับนี่สภาพยังไม่มีการแกะใช้นะครับผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แนะนำเลยนะครับกล่องนะครับผม อย่าเอาทิ้งนะครับผม <laughs> พลงคนเอาไปไปกับขายของห้างเลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนเวลาที่ต้องการเทิร์นนะครับ ต้องการขายต้องการอันนี้มันกล่องมันก็จำเป็นนะครับเด้อ ตัวนี้จะเป็นสกรีนเป็นสีฟ้านะครับออกสีฟ้าฟ้านะครับผม ด้านหน้า ออกมาแล้วนะครับผมสวยงามนะครับ ของใหม่แกะกล่อง แนะนำนะครับอะแดปเตอร์นะครับนี่ตรงนี้เสียบอะแดปเตอร์นะครับ to host ยู เอส บี นะครับต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นเสียบแฟลชไดรฟ์เดี๋ยวคุณจะเสียบ แฟลชไดรฟ์จังหวะนะครับ aux in นะครับอันนี้สัญญาณเข้านะครับมา save มา sample ได้นะครับ gain ไมค์นะครับตัวนี้รุ่นนี้เสียบไมค์ได้ นะครับเสียงเพราะมากเลยนะครับเสียงเอฟเฟกต์นะครับอันนี้ช่องไมค์ อันนี้รู phone นะครับหูฟังนะครับต่อหูฟังถ้าไม่อยากให้ เสียงรบกวนคนอื่นก็ต่อช่องนี้นะครับเสียงลำโพงเครื่องก็จะดับไปนะครับอันนี้คือต่อเข้า output เครื่องเสียงจะได้ เสียงที่ ละเอียดนะครับตัวนี้นะแล้วก็รู sustain ตรงนี้นะครับ เครื่องนี้ส่งไปจังหวัดตากนะครับอำเภอ อำเภอพบพระ ได้อะแดปเตอร์มาแล้วนะครับก็จะเสียบ ทดสอบเลยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับ ปรับกล้อง สูงไปครับ ตัวนี้คือสายสัญญาณเสียงนะครับแนะนำให้เป็นสายคู่แบบนี้นะครับซ้ายขวา นะครับถ้าเราไปมีอยู่เครื่องเสียงที่บ้านแล้วก็หาวิธีการ ฝั่งหนึ่งถ้าถ้าฝั่งหนึ่งเป็น รู อาร์ ซี เอ นะครับเราก็ไปซื้อแบบนี้นะครับแบบนี้ฝั่งหนึ่งเป็น อาร์ ซี เอ แดงดำฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบ มาเสียบเข้าตรงนี้ครับ แอล อาร์ ตรงนี้ฟึบนี่แบบนี้ แล้วก็ แฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์จังหวะ อาจจะไม่ได้ลงให้ดูทุกจังหวะนะครับเด้อ เปิดเครื่องครับ ในขณะที่เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ปุ๊บนะครับแฟลชไดรฟ์ตรงคำว่า ยู เอส บี มันจะกระพริบนะครับมันจะกระพริบปุ๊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 บเราต้องรอให้มันนิ่งก่อนนะครับอ่าถ้านิ่งแล้ว ถึงจะสามารถที่จะใช้งานแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ อ่าผมจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ อ่ามาทดสอบริมกันนะครับผม เปิดเครื่องขึ้นมาจะเป็นเสียงเปียโนนะครับ นี่นะครับผมเสียง หรือว่าถ้าถ้าเล่นเล่นอยู่นะครับ ท่านอยากมาเสียงเปียโนท่านมากดตรงนี้นะครับ Portable Grand นะครับ กดปุ๊บมันจะกลับมา มันจะกลับมาที่เสียงเปียโนเสียงนี้เลย อ่าเล่นถ้าเล่นสไตล์เปียโนก็ แนะนำให้ใช้ Pedal Sustain นะครับ เหยียบนะครับ มาเพื่อให้เสียงมันมีความลากยาว ครับด้านซ้ายมือ Pitch Bend อ่าใช้ได้ปกตินะครับผม อันนี้เป็น หมุนนะครับ เลือกจังหวะเลือก ปรับเสียงปรับ tempo ปรับอะไรใช้ตรงนี้นะครับผม อ่าทีนี้มาดูอันดับแรกก็คือ เปิด MIDI นะครับคุณเรียงจะมาแนะนำเปิด MIDI ก่อนนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ Audio สองเนี่ยเปิดปุ๊บนะครับหมุนมาคุณเรียงแถมไปประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เพลงนะครับผมอ่าแล้วแต่ว่า ถ้าท่าน สามารถนำเป็นคาราโอเกะมาใส่ได้นะครับ เป็นไฟล์ MIDI นะครับ อ่า sound MIDI นะครับนะครับ อ่าอันนี้ sound MIDI ในเครื่องนะครับผมอ่าในแฟลชไดรฟ์นะครับ ทีนี้นะครับเราจะมา เดี๋ยวจะทำอันแรกก็คือ การนำเสียงลงทั้ง สี่ ปุ่มนี้นะครับเขาเรียกว่า Quick Sampling นะครับ วิธีการ ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้มันจะมี file control อยู่ด้วยนะครับ ด้านบนจะเป็นฟังก์ชัน ด้านล่างจะเป็น file control วิธีการก็คือกด Shift ถ้าเราจะเอาฟังก์ชันเราไม่ต้องกดเรากดไม่ต้องกดฟังไม่ต้องกด Shift นะครับ เรากดฟังก์ชันได้เลย มันก็จะขึ้นมา transpose จูนการปรับเสียงต่างๆ จะอยู่ในฟังก์ชันนะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ดาวน์โหลดนะครับ โหลดจังหวะลงมา ก็กด Shift ก่อนนะครับ กด Shift ค้างไว้นะครับผม แล้วก็กดฟังก์ชัน มันจะขึ้นมาในโหมดของ ดาวน์โหลดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะดาวน์โหลดเสียงดาวน์โหลดอะไร จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนหาคำว่า import wave นะครับ เนี่ย imp dot wav นะครับ เพื่อจะเอาเสียงมาลงนี้นะครับ enter ครับ มันจะมี exit กับ enter อยู่ใกล้กัน เก้า กับ ศูนย์ นะครับ enter enter หมายถึงเลือกนะครับ A นะครับ บั้งไฟนะครับคุณจะเลือกบั้งไฟลงมา ก็กด enter อีกครั้งหนึ่ง enter สองครั้ง ขึ้นคำว่า loading รอนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดปุ่ม A ครับ นี่กระพริบกระพริบนะครับ ก็ตอนนี้กำลังโหลดปุ่ม A อยู่ มันเป็นไฟล์ wave นะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ตามขนาดตาม เสียงนะครับผม ถ้าเสียงในที่ ละเอียดหรือว่ามีความยาวก็จะขนาดก็จะใหญ่ไปด้วยอ่ะโอเค import wave มันจะขึ้นมาหน้า import ครั้งหนึ่งแล้วก็กด enter เมื่อกี้เราได้ A ไปแล้วเรากด B อ่าทีนี้ก็มันก็จะขึ้นมาบั้งไฟแล้วก็จะหาบั้งไฟไก่นะเสียงไก่ไก่ขันนะครับ จะเอาไว้ปุ่ม B นะครับ ก็กด enter สองครั้งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ท่านสามารถถ้าอัดเสียงอัดอะไรเป็นไฟล์ wave นะครับ เอามาลงแฟลชไดรฟ์แล้วก็โหลดมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เสียงของครูเที่ยงเสมอไปนะครับอ่ะเข้ามาแล้วก็ enter เหมือนเดิมครับ มันกลับมาหน้าเดิมแล้วก็ปุ่ม D อ่ะปุ่ม C ไก่นก หานก หานก นี่แหละครับ N O K นก แล้วก็ enter สองครั้งอ่าที่กำลังทำอยู่นี้นะครับ คือขั้นตอนการดาวน์โหลดเสียงมาลงใน Quick Sampling นะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกนะครับนะเป็นเสียงเอฟเฟกเป็นลูกเล่นที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว หก สี่ หก สาม ที่ไม่มีนะครับอ่ะก็ทำเหมือนเดิมครับ ปุ่ม D เครื่องจะใส่เป็นเสียงกลองนะครับ เสียง drum นะครับ โอเคอ่าเรียบร้อยนะครับผมได้แล้วทั้งสี่เสียงนะครับเราก็เราต้องกลับมาก่อนนะครับ กลับมากด exit กลับมานะมาอ่าสังเกตว่าเสียงมันเบานะครับ เสียงมันจะเบานิดนึงแล้วก็กดฟังก์ชันครับ ตรงนี้ไม่ต้องกด shift นะครับ เวลาปรับเสียง กดฟังก์ชันแล้วเราก็เลื่อนไปหาคำว่าอ่าหาคำว่าอ่า sampling volume นะครับ แล้วก็กด enter ครับ ตัวนี้อ่ามันอยู่ร้อยแล้วก็หมุนไปร้อยยี่ร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าเสียงก็จะแรงขึ้นนะครับหมุนขึ้นครับ กดปุ่มแล้วก็หมุนขึ้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับหมุนขึ้น หมุนขึ้นเลยนี่เสียงก็จะมีความเสียงก็จะดังขึ้นนี่คือเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม ทีนี้ดาวน์โหลดจังหวะคุณที่จะดาวน์โหลดหนึ่งจังหวะให้ดูนะครับ เพราะว่ามันจะช้าเนาะ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กด shift แล้วก็ฟังก์ชันพร้อมกัน หาคำว่า load style นะครับ แล้วก็กด enter ครับ แล้วก็หมุนคุณจะโหลดเป็นจังหวะหมอลำแล้วกันนะครับ เพราะว่าหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะถ้าไปโหลดสามช่าก็จะได้เป็นเพลงนะครับ enter อ่าคุณจะไว้ที่มันจะเริ่มตั้งแต่ สองเก้าหนึ่ง นะครับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สามร้อย ช่องว่างที่มันสามารถลงได้ สิบ ช่องนะครับ คุณเที่ยงจะไปไว้ตรงที่คุณเที่ยงจะไว้เลยก็คือจังหวะที่ สองร้อยเก้าสิบหก นะครับ เป็นจังหวะหมอลำนะครับ ก็กด enter สองครั้ง เดี๋ยวจะสาธิตการแต่งเสียงเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับผมได้แล้วปุ๊บอ่าได้มาแล้วครับ จังหวะมาอยู่ที่ สองเก้าหก นะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เสียงอาจจะดัง มาแล้วครับ รู้สึกว่าเสียงจะดังนิดนึง แล้วก็ใช้วิธีการก็คือจะมาลดเสียงกลองนะครับ มาลดเสียงสไตล์ก็คือกดฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ แล้วก็หมุนกลับมา หมุนกลับมาหาคำว่า style volume ครับ style volume แล้วกด enter ตอนนี้มันอยู่ร้อยเราคุณจะให้อยู่สักเจ็ดสิบนะเพราะว่า แล้วแต่จังหวะนะครับ บางจังหวะมันดังแรงแล้วก็ผ่อนลง บางจังหวะมันดังเบาแล้วก็ต้องเร่งขึ้นนะครับ ให้มัน balance กันทั้งแปดแบงค์มันรุ่นนี้จะมีแปดแบงค์แบงค์ละสี่ปุ่มนะครับได้แล้วครับนี่เสียงประมาณนี้ เมื่อได้เสียงแล้วอ่าเมื่อได้กลองแล้วคุณเองจะไปเอาเสียงคีย์บอร์ดนะครับคุณเองจะมาเลือกเสียง bright organ นะครับ เสียงออร์แกน bright organ มันจะมีหลายออร์แกนเนาะอ่ะจะเอาเสียงนี้นะครับ เอาเสียงนี้ แต่ว่าเสียงมันอาจจะยังไม่ค่อยเพราะแล้วก็หมุนกลับมา หมุนกดฟังก์ชันแล้วก็หมุนกลับมาหาคำว่า M volume ครับ เสียงมันจะเบาแล้วก็หมุนขึ้นครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ คุณยังจะไว้ประมาณร้อยสิบนะครับ แล้วก็กด exit ออกหมุนไปหาคำว่า M reverb reverb คือ effect นะครับ หมุนขึ้นไปเลยครับ แล้วแต่ชอบอันนี้ครับ สังเกตมันจะไม่มีคอร์ด เราต้องมากด accom ตรงนี้ก่อน accom เมื่อได้แล้วทำไงครับ กด blank เนี่ยครับ สังเกตว่าคำว่าปุ่ม blank เนี่ยมันจะมีข้างบนเป็น blank ข้างล่างเป็น memory คำว่า memory ข้างล่างก็คือกดแช่ปึ๊บ แล้วก็ลงปุ่มที่หนึ่งนั่นนะครับ ก็ mem โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นเสียงออร์แกนจังหวะหมอลำได้แล้วครับหนึ่งเสียง ทีนี้เสียงที่สองที่จะไปเลือกเป็นเสียงกีตาร์นะครับ ก็มาเลือกตัวนี้ครับ มันจะเป็นกลุ่มกีตาร์จะอยู่ปุ่มที่สามนี่ครับปึ๊บอ่าก็หมุนหาเลยครับคุณเตี้ยงจะใช้เสียงหกสิบ clean อ่ะจะใช้เสียงนี้นะครับ แต่ว่าเสียงมันเบานะครับ กดฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ มาปรับ reverb ขึ้นครับ แล้วแต่ชอบครับ Exit ครับ ถอยกลับมา Volume เพิ่ม volume ขึ้นให้มัน balance กัน ไม่ให้มันดังแรงมากจนเกินไปนะครับได้สองเสียงแล้วครับ ต่อไปเสียงที่สามครับเราก็กด voice ครับอย่าลืมกด voice นะครับกด voice ก็คือการเลือกเสียง กดสไตล์เลือกกลองกด voice เลือกเสียงจะไม่ง่ายนะครับเข้ามา woodwind ครับแซกมันจะอยู่ที่กลุ่ม woodwind มันก็มีหลายแซกนะครับอ่าอันนี้เป็น sweet เป็นเทนเนอร์แบบเสียงหวานนะครับอ่าหมุนไปหาครับคุณจะเลือกเอา alto ก็ได้เทนเนอร์ก็ได้นะบางคนจะเลือก alto นะครับ แต่คุณจะเลือกใช้เทนเนอร์ ทำเหมือนเดิมฟังก์ชันปรับเสียงให้มันแรงขึ้น สังเกตเสียงมันจะ มันจะแห้งๆนะครับเราก็ต้องมาใส่ reverb นะครับ หมุนขึ้นไป นี่ครับ ก็จะได้เสียงที่น่าฟังมากขึ้นนะครับ ได้สามเสียงแล้วครับต่อไปเสียงที่สี่ก็จะเป็น เสียง โหวตนะเสียงโหวตก็อยู่ในกลุ่ม woodwind เหมือนเดิมแล้วก็มากด voice แล้วก็ หมุนเลื่อนไปเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่แซกโซโฟนแล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า อ่า sweet pan flute นะครับเสียงมันจะออกหวานนะครับผมกดฟังก์ชัน reverb ก็หมุนขึ้นไปครับแล้วแต่ความชอบครับ ถ้าใส่เยอะๆมันก็จะฟังยากเนาะครับเราก็ต้อง ให้มันอยู่ในความพอดีนะครับ อ่ามีความเหมาะสมละ อ่าประมาณนี้ครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งจังหวะจังหวะหมอลำ ท่านก็ทำเหมือนกันเลยครับทีนี้ทุกจังหวะทุกแบงค์นะครับ อ่าอยากลงจังหวะอะไร อันนี้คุณที่จะสาธิตให้ดูแค่จังหวะเดียวนะครับจริงๆแล้วจะมี อ่าโบเลโร begin นะครับแบงค์หนึ่งโบเลโรแบงค์สอง begin แบงค์สามลำวงแบงค์สี่ภูไทยแบงค์ห้าจังหวะเกริ่นลงศูนย์แบงค์หกหมอลำ แบงค์เจ็ดสามช่านะครับแบงค์ที่แปดก็อาจจะเป็น ดิสโก้ก็ได้นะครับหรือจะเป็นจังหวะตะลุงก็ได้จังหวะโซนก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ว่าทางลูกค้าจะเลือกนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคุณเอกจะใช้เวลาในการ แต่งจังหวะแต่งเสียงต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสนใจจะติดต่อเข้ามาครับศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้านะครับช้าๆนะครับศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์หนึ่งห้า สวัสดีครับ